บ้านนี้มันเป็นป่าเนาะแต่กี้เนาะ
โอ้แต่แม่มาอยู่กันยังเป็นอันนี้อยู่
อีแม่นี่มาจากชัยภูมิ
อืมเพิ่นมา
มาจากกรุงเทพรอบสุดท้าย
เพิ่นเพิ่นไปทำ
เด้
เออวนเวียนไปฮอด
งาน
แต่
นครสวรรค์มาฮอดสารพัด
เพิ่นไปทำงานทำการ
วิเชียร
แต่
อยู่กรุงเทพ
เพชรบูรณ์อยู่มาหมด
ก็ติตายมาตายอยู่
มันอยู่นครสวรรค์สุดท้ายกรุงเทพไล่จากกรุงเทพ
แต่แต่แต่ว่าบ้าน
ตายมาตายอยู่จังซี่
มานี่
บ้านนี่เป็นลาวมันบ่แม่มีแต่ลาวมันบ่
ลาวตัว
ลาวเขมร
เขมรก็มีบ่
มี
ลาวก็มีเขมรก็มี
เขเขมรมาแต่จังหวัดใด
บุรีรัมย์
จังหวัดบุรีรัมย์เป็นหนึ่ง
อำเภอใดคะบุรีรัมย์
เอาบุรีรัมย์นี่ล่ะเขมรน่ะ
ก็นี่เดี๋ยวบุรีรัมย์
บุรีรัมย์เฮานี่ล่ะบ้าน
แล้วตัวมาจากไหน
ข่อยอยู่โนนดินแดงแต่ข่อยหักเป็นลาวข่อยก็เลยสงสัยเอ้ามันมีเขมรอยู่บ่บ้านหนองบอน
ปาด
เอา
มีหอดสวยพุ่นมีหอด
แดง
เออ
สวย
มามามา
มีหอดช่วยผุนตัว
แดงกับน้องบอนมันอันเดียวกันเลยล่ะ
มาแต่อำเภอใดคะเขมรบุรีรัมย์เนี่ย
ประโคนชัย
โอ้แม่นถ้าว่าประโคนชัยแม่นอยู่
เขมรเบิ่งสวยด้า
สวยดาเขมรได้
นามนามสกุลประโคนบ่แม่
ฮะ
ประโคนชัยที่ว่าเป็นเขมรเขาสิมี
มันต้องลงล้ำทั้งนั้นล่ะคนอ่ะ
ประโคนประโคน ถ้าล้ำนี่
บาง
ช่วยช่วย
บุรีรัมย์
เป็นบางคนเป็นบางคน
เพิ่นเป็นช่วย
เป็นบางคน
คน
อ๋อ
อันนี้กับบุญเจริญ
ประโคน
บุญเจริญแต่ว่าก็เว้าเขมรได้
เขมรได้กับเขมรเนาะ
ได้เบิด
ก็เหม็นเนาะ
อีแม่ก็เห็นแต่อันนามสกุล
ก็มาอยู่นี่ตั้งแต่ตั้งบ้านนี่ล่ะ
ประโคนประโคนเนาะค่อยเว้าเขมรได้เนาะ
เขมรลาวไทยก็
แม่นี่มาอยู่นี่สามสิบกว่าปีมาบอกว่าเป็นนะเขมรน่ะบ่รู้ว่าคำเขมรกับแปล
เดียวกันเบิดแล้ว
เอาก็เฮาบ่แม่นเขมรเนาะ
แบบไหนเด้ ก็บ้านเขมรอยู่ติดกันนะเด้เด้ไม่ใช่ร้านว่าเนาะ
อีแม่ แม่เราเราแม่เรามาอยู่บ้านลาวเวลาแซนโดนตาเจ้าแซนโดนตาบ่
เซน
แซนในในบ้านนี่บ่
เออแค่
แต่งหมู่
หรือ
ในบ้านพี่สาวใหญ่
เขมรเพิ่นก็แต่ง
อ่ะ
อ๋อมามาโฮมกัน
อ่ะพญาร้านเพิ่นว่าเนาะ
เออ
หมู่หมู่เพิ่นเคยแต่งเพิ่นก็แต่งหมู่ลาวก็บ่แต่งเลยลาวอีหลี
ไม่ใช่หรอก บักเสิร์ชตัวน้อยๆตัวนี้มันยังเว้าเขมรเป็นเจ้าก็เว้าบ่เป็นว่าซั่นเอาก็บ่แม่นลูกเขมรเนาะว่าซั่นดอกบักเสิร์ชมันก็ลูกเขมรเนาะว่า
อืม อันนี้
เขมร
แต่งเรียกทุกปีโดน
ลูก
เรียกทุก
ตา
อันนี้ให้
ปีโดนตา
แต่ว่าลูกบ่อันนี้บักนายนี่ได้เบิดเด้เขมรตำเขมรอีหยังมันหูเบิด
อืม
ด่ามันบ่ได้
อันนี้ให้ได้รับฟังกันเด้อค่ะว่าอั่น
โอ้
เฮา
โอ้
อีสานใต้นี่ อีสานใต้นี่ปราสาทปราสาทหลายหลายแต่ว่า
ว่า
แต่ว่ามีหลายภาษานะคะ
เครียดอีหยังนี่เอ้เลย
จักบ้านใดเมืองใดมาอยู่
เทยาเท
มาอยู่นำกันนะคะ
โอ้โห ไม่ยนางเขาไปบ้านนั่นเขาเห็นเขาซื้อยานั่นมาเขาว่าแม่นติเหรอ
แม่ เขมรก็เคี่ยวหมากมาแต่ใดเลยแม่นบ่นี่
แมน
เออต่ำกึกกึกเลย
บ่เป็นบ่ว่าสิเขมรกับลาวก็เคี่ยวหมากคือกันนะคะ
โอ้เที่ยวหมดทุกภาษาเลยอีหล่าเลย
อันอันนี้คือจังหวัดบุรีรัมย์เด้อค่ะจังหวัดอื่นเป็นคือกันบ่
คือกันหมดแหละ
จังหวัดบุรีรัมย์มีหลายภาษานะคะ หาลางคน หาลางคนก็ให้ข่อยเว้าเขมรให้ฟัง
จังหวัดเคยเคยเห็นหนานะนี่
หาลางคนให้ข่อยเว้าเขมรให้ฟังข่อยเว้าบ่
เออก็อยู่บ้านโน้นนี่
ฮะ
เป็น
ก็บ้านโน้น
ก็นั่นแหละจังหวัดเคยเห็นหนามันแบบ
ให้เบิ่งประเพณี
เออกับรถมา
วัฒนธรรมอีสานใต้ของเราเด้อค่ะ
หาตัดไม้ตัดไหลอยู่อยู่นี่อยู่ทุกทีเลย
นี่แหละประเพณีอีสานใต้เป็นจั่งซี้แหละ อันแซนโดนตาอีแม่เพิ่นก็ว่าเพิ่นเฮ็ดคือกันนะคะ
เฮ็ดทุกปี
เคี่ยวหมากกับเคี่ยวหมากก็มีทั้งลาวทั้งเขมรเคี่ยวนะคะ
เฮ็ดกูปีเนี่ยเป็นเฮ็ดกูปี
เรื่องทุกปี เรื่องทุกปี
เพิ่นเดินตาเพิ่น
บ้านพี่สาวใหญ่เขาก็มาร่วมกัน
ให้ให้ให้เพิ่น
วันนี้ต่างหากวันนี้
ให้เพิ่นเห็นประเพณีวัฒนธรรมบุรีรัมย์อีสานใต้ของเราน่ะแม่ มันเป็นตาอนุรักษ์ไว้อยู่เดะล่ะเนาะ
แม่นนี่ล่ะดีหมดแหละ
เบิ่งที่เคี้ยวหมาก
ต่อไปต่อไปก็ที่หายหมดเดีย
แม่นเนี่ยมาตุ้มมาโฮมกันก็ต้องเอาหมากมาต้อนรับจั่งซี้
เออ
ตัวอยู่ไป
แม่
ซุมื้อมันหายไป
อยู่มาเขาก็สิ
เลี้ยง
แล้วเดะ
บ่เกี่ยวหมาก
เข้ามาอย่างอีสานใต้สิ
แม่นอีสานใต้แม่
อีสานใต้
จักอีสานมาแต่ที่จริงมันก็ลาวล่ะแม่ จักผู้ใดพาเว้าอีสานดอก
อีสานก็มาตั้งแต่ไหน
ที่จริงเราก็เว้าลาวเขาว่า
นี่ตามจริงมัน
เขาบัดว่าให้เราเว้าภาษาอีสาน
ตามจริงตั้งแต่
ที่จริงมันก็เป็นภาษาลาวเนาะแม่เนาะ
พ่อทวดแม่ทวด
ข้อยก็เลยงงงงคือกันเด้
ภาษาลาวภาษาอีสานแต่เว้าลาวนี่ล่ะ
คุณเด้ บ่แม่นลาวนี่เด้นะ
เออ
เขาเป็นอีสานใต้แล้ว
ก็สิภาษาอันใดเนาะ
อีสานใต้